ที เค Read Me Egazine ในเทปนี้ เราจะมา Review Run for Your Life Thailand สุดยอดแคมเปญวิ่งวิบากจากอเมริกา ฟรี แอนิเมชันสำหรับคนรักกีฬาว่ายน้ำ หนังสือ Unbroken ไม่มีวันดับสูญ และ The Perks of Being Wallflower จดหมายรักจากนายไม้ประดับ เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่า Run for Your Life Thailand แคมเปญวิ่งสุดระทึกมีจุดเริ่มต้นครั้งแรกใกล้เมืองบัลติมอร์ รัฐแมริแลนด์ ที่สหรัฐอเมริกา โดยมีจุดประสงค์เพื่อสนับสนุนให้คนที่ขาดแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย ได้ออกมาร่วมสนุกกัน กิมมิคของงานนี้คือ การที่เราต้องวิ่งหนีฝูงซอมบี้ที่วิ่งตามเรามาเป็นโขยง จนกว่าจะถึงจุดปลอดภัย โดยระหว่างนี้เราจะต้องพบเจอกับอุปสรรคสุดหินต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นบ่อเลือด กองสุสานยาง และอื่นๆ ที่จะมาคอยสร้างสีสัน หากใครรู้สึกว่าแค่วิ่งหนีซอมบี้ยังไม่เร้าใจพอ เราสามารถเป็นซอมบี้เองได้เลย โดยจะมีทีมงานคอยแต่งหน้าทำผมให้ เปลี่ยนเราให้เป็นซอมบี้นักล่า โดยเป้าหมายคือต้องแย่งแถบชีวิตจำนวน สาม แถบที่ติดอยู่กับนักวิ่ง สำหรับ Run for Your Life Thailand ได้รับการสนับสนุนกิจกรรมจากบริษัทมหาชนจำกัด ธนาคารกสิกรไทย ในฐานะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ฟรี แอนิเมชันสำหรับคนที่รักกีฬาว่ายน้ำ
季節は変わる。穏やかな日々。でも、このままじゃダメなんだ。俺はただ。夏が来る。俺たちの夏。
แอนิเมชันซีรีส์เรื่องใหม่จากผู้กำกับฮิโรโกะอาซุมิ
最初で最後の
ดัดแปลงมาจาก light novel ที่ชื่อว่า High Speed โดยโคจิโอจิ
永 遠の夏。
เรื่องนี้ได้รับคำชื่นชมอย่างมากในงานเกียวโตแอนิเมชันอวอร์ดในปี สองพันสิบเอ็ด ปัจจุบันมีออกมาให้เราได้ชมกันแล้ว ในภาคแรกที่ชื่อว่า Free Iwatobi Swim Club และภาค สอง Free Eternal Summer Free บอกเล่าเรื่องราวของเด็กชาย สี่ คน ฮารุกะ มาโกโตะ นางิสะ และริน ทั้งสี่ได้ร่วมกันแข่งขันในกีฬาว่ายน้ำก่อนที่จะจบชั้นอนุบาล หลังจากนั้นทุกคนต่างแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง พวกเขาได้กลับมาอีกครั้งในช่วงมัธยมยกเว้นริน พร้อมกับร่วมกันก่อตั้งชมรมว่ายน้ำขึ้นมาโดยใช้สระว่ายน้ำเก่ากลางแจ้ง ทว่ารินกับฮารุกะกลับต้องมาท้าดวลกันในศึกการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ กลายเป็นชนวนความขัดแย้งที่สั่นคลอนมิตรภาพที่เคยมีมาสำหรับใครที่สนใจแอนิเมชันเรื่องนี้อาจจะต้องตั้งตารอสักหน่อย เพราะยังไม่เข้ามาในไทยอย่างเต็มตัว แต่รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอน Unbroken ไม่มีวันดับสูญ ในตอนบ่ายของเดือนพฤษภาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กองบินทิ้งระเบิดตกลงในมหาสมุทรแปซิฟิกก่อนที่จะอันตรธานหายไป เหลือเพียงแค่ซากลอยน้ำ หย่อมน้ำมันและรอยเลือดที่ลอยอยู่กลางทะเล ทันใดนั้นปรากฏร่างของชายคนหนึ่งลอยคออยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง เขาเป็นนักบินทิ้งระเบิด สองมือพยายามดึงตัวเองขึ้นไปบนเศษซากที่ลอยน้ำเพื่อพยายามเอาชีวิตรอด พลทหารผู้นั้นชื่อว่าหลุยส์ แซมเปอรินี ในวัยเด็กเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์และขาดความรับผิดชอบ เขาขโมยของทะเลาะวิวาท ก่อนที่จะขึ้นรถไฟหนีออกจากบ้าน เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น โชคชะตานำพาเขาเข้าสู่เส้นทางของนักวิ่งอาชีพ พรสวรรค์อันมากล้น ผลักดันเขาไปสู่จุดสูงสุดในการแข่งขันโอลิมปิกที่เบอร์ลิน แต่เมื่อสงครามมาถึง นักกีฬาจำต้องกลายเป็นนักบินรบ โชคชะตาพัดพาเขาอีกครั้ง นำไปสู่หนทางข้างหน้าที่เต็มไปด้วยความยากเข็ญ เบื้องหน้าของแซมเปรินีคือทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล ฝูงฉลาม แพที่ไม่มั่นคง ความอดอยากและความกระหาย เครื่องบินรบของศัตรู และขวากหนามอีกมากมายที่รออยู่ อุปสรรคผลักดันเขาให้เผชิญกับขีดสุดของความเป็นมนุษย์ โชคชะตาไม่ว่าจะเป็นชัยชนะหรือโศกนาฏกรรม ล้วนถูกแขวนอยู่บนเส้นลวดที่ไม่อาจมองเห็น ไม่มีวันดับสูญบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางที่จะวัดขีดสุดของมนุษย์นำเสนอภาพของจิตใจ ร่างกาย และสปิริตอันเข้มแข็งของสิ่งที่เรียกว่าชีวิต The Perks of Being a Wallflower จดหมายรักจากนายไม้ประดับ ชาลีเพิ่งเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นได้ไม่นาน แม้ว่าเขาจะไม่ใช่เด็กกีกตัวพ่อ แต่ก็ไม่ใช่คนดังอะไรในโรงเรียน ชาลีเป็นคนขี้อาย เก็บตัว แต่ก็ฉลาดกว่าเด็กหลายๆคนที่อายุเท่ากัน แม้ว่าจะเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งก็เถอะ เขามีชีวิตที่เหมือนกับไม้ประดับ พยายามที่จะใช้ชีวิต ในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะวิ่งหนีออกจากมัน ชาลีมุ่งมั่นที่จะสำรวจดินแดนใหม่ที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน โลกของการเดทสาว เทปเพลง ปัญหาครอบครัว และเพื่อนใหม่ที่เข้ามาสร้างสีสันในชีวิต โลกใหม่ที่ทั้งน่าหวาดหวั่น แต่กระนั้นก็น่าค้นหา ชั่วขณะที่เขาได้ค้นพบจังหวะของชีวิตและความนิรันดร์ ชาลีไม่สามารถที่จะยืนอยู่ข้างฟลอร์เต้นรำได้ตลอดไป ถึงเวลาที่เขาจะต้องกระโจนลงไปเพื่อร่วมเต้นในจังหวะใหม่ของชีวิต จดหมายรักจากนายไม้ประดับ The Perks of Being a Wallflower คือหนึ่งในผลงานที่แสดงถึงความงดงามของการก้าวผ่านสู่การเป็นผู้ใหญ่ พาเราหวนระลึกถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่เรียกว่าการเติบโต